มีกูรูท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าปีหน้าบิตคอยน์จะราคาไปถึง 250,000 ดอลลาร์เลยทีเดียวในปีหน้าทำไมราคาบิตคอยน์ถึงพุ่งแรงขนาดนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON เนื่องจากมีกูรูท่านหนึ่งนะครับเขาบอกนะเขาเชื่อมั่นว่าราคาบิตคอยน์เนี่ยจะไปถึง 250,000 ดอลลาร์ เขาทำนายไว้ตั้งแต่ปี 2018 และทำไมเขาเชื่อขนาดนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าราคาบิตคอยน์จะร่วงลงก็ตาม ฉะนั้นวันนี้เราไปชมตัวข่าวด้วยกันดีกว่า ไอเนี่ยนะครับทฤษฎีเนี้ยเขาเชื่อมาตั้งแต่ปี 2018 นะครับ โดยนายทิม ดราเพอร์ ผู้ก่อตั้ง Draper Fisher Jurvetson นะครับ ยืนยันว่ามูลค่าการซื้อขายบิตคอยน์จะพุ่งอย่างมากในปี 2022 และนับการทำนายครั้งนั้นน่ะแม้ว่าตลาดคริปโตจะเป็นช่วงขาลงก็ตามนะครับ แต่ Draper นะครับก็ยังมีความเชื่อมั่นต่อมุมมองของตนเอง ในการสัมภาษณ์ของเบสซิก้านะครับ เมื่อเร็วๆนี้ Draper นะครับก็ยังเชื่อว่าราคาบิตคอยน์จะพุ่งไปถึงระดับที่เขาทำนายไว้ ซึ่งด้วยความนิยมมันจะได้รับแรงหนุนนะครับจากการยอมรับที่เพิ่มขึ้น ในคำพูดของเขาเขาบอกว่าไง ใช่ผมยืนยันคำเดิม เรามีช่วงขาขึ้นและขาลงหลายครั้งนะครับ และมันยังคงเป็นอย่างนั้นต่อไป แต่ด้วยความที่มันเชื่อถือได้ มีการกระจายอำนาจเปิดกว้างโปร่งใสและความเป็นสากลของ Bitcoin จะทำให้ราคามันนิยมมากขึ้น พร้อมๆกับการใช้งานที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง อันนี้เป็นคำพูดของเขา แต่สำหรับดราเพอร์นะครับ Bitcoin เป็นเสมือนสัญลักษณ์ตัวแทนของเสรีภาพของความน่าเชื่อถือ โดยเขาชี้ให้เห็นว่าคนทั่วโลกกำลังใช้ประโยชน์จากเศรษฐกิจนะครับที่สามารถสร้างได้ด้วยบิตคอยน์ต่างจากประเทศอย่างอาร์เจนตินาและไนจีเรียที่ค่าเงิน fiat ประจำชาติกำลังถูกลดทอนลงเรื่อยๆ หรือลดค่าลงอย่างนั้นเอง ในขณะที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับไม่ต้องสงสัยเลยว่าบิตคอยน์ยังคงป้องกันความเสี่ยงของสภาวะเงินเฟ้อได้ตราบใดที่รัฐบาลธนาคารกลางนะครับของประเทศยังคงพิมพ์เงินดอลลาร์มากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไร และอย่างนั้นมันก็เคยมีมาก่อนตั้งแต่ ไหนแต่ไรแล้ว แต่ก่อนหน้าปี 2015 Draper ได้เคยคาดการณ์ว่า มูลค่าการซื้อขายของ Bitcoin จะพุ่งขึ้นจาก 500 ดอลลาร์ในขณะนั้นนะครับไปถึง 10,000 ดอลลาร์ในปี 2017 ซึ่งมูลค่าการซื้อขายของ Bitcoin เนี่ยก็พุ่งไปถึง 10,000 ดอลลาร์ภายใน 2 ปีตามที่ Draper ได้ทำนายเอาไว้ ฉะนั้นสิ่งที่ Draper ได้ทำนายเอาไว้นะครับเป็นสิ่งที่เขาพูดจริงนะ แล้วมันเคยเกิดขึ้นจริงทำให้เขาเนี่ยมีชื่อเสียงนะครับ ทำให้เขามีชื่อเสียงนะ ในรอบและในครั้งนี้ และครั้งต่อไปอ่ะ มันก็ต้องวัดกันว่าตกลงแล้ว Draper จะมีชื่อเสียงหรือจะมุดหัวลงเข่ง ก็แล้วแต่ละกันนะครับแต่ทฤษฎีนี้ Draper เป็นคนเชื่อและการที่เขาออกมาพูดเนี่ยมันมีน้ำหนักนะมันไม่ใช่คนกระจอกนะครับมันไม่ใช่คนที่ ไม่มีชื่อเสียงแล้วออกมาพูดนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องฟังหูไว้หูเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเขาบอกอย่างนี้นะครับว่า ไม่ว่าอย่างไรก็ตามในปี 2021 เนี่ยมูลค่าการซื้อขายบิตคอยน์ได้ร่วงลงประมาณ 52% จากระดับ ATH ในเดือนเมษายนที่ 65,000 ดอลลาร์โดยสาเหตุมาจากมาตรการการปราบปรามการขุดนะครับของบิตคอยน์ และ เรื่องของฟลัดนะครับเกี่ยวกับพลังงานสกปรกนั่นเอง และการประกาศการยกเลิกการยอมรับของบิตคอยน์ของอีลอน มัสก์ด้วยที่เป็นปัญหา เขาบอกว่า อันนี้คือปัญหานะครับและปัญหาเนี่ยมันจะค่อยๆแก้ และบิตคอยน์ตอนนี้นะครับก็เราก็รู้อยู่แล้วว่า แนวโน้มมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าในตอนนี้วาฬเข้ามา นักลงทุนสถาบันเข้ามามากขึ้นนะครับแล้วก็เข้ามาตีตลาดราคาบิตคอยน์เลยแหละ และบิตคอยน์เนี่ยก็อย่างที่เราเห็นคือ มันไม่ได้ไปไหนสักทีมันอยู่ที่เดิมมัน วนเวียนเหมือนเดิมและแต่ตอนนี้นะครับมีแนวโน้มที่ จะ ต่ำกว่า 30,000 ไปแหละหรือว่าจะมากกว่า 35,000 ขึ้นไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้นได้ และในสถานการณ์ตอนนี้ราคาบิตคอยน์อยู่ที่ 31,000 32,000 เนี่ยจะไปอีกนานเท่าไหร่ ท่านเชื่ออย่างไรนะครับ สำหรับตัวผมผมเชื่อว่าบิตคอยน์เนี่ย ถ้าปลายปีนะ พอเป็นไปได้ที่ 60,000 นะครับถ้าเกิดปีหน้าจะขึ้นไปถึง 250,000 เนี่ย มันก็เป็นทฤษฎีที่ สุดโต่งไปหน่อยนะครับน่าจะแค่ 100,000 ดอลลาร์ ว่ากัน แต่ว่า ไม่ว่าอย่างไรนะครับ ถ้า ไปถึง 250,000 นะครับก็น่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับน่าจะอีกไกลเหมือนกันนะครับน่าจะยาก ฉะนั้นท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับ ผมก็อยากฟังความคิดเห็นของทุกคนนะครับเพียงแค่กด1กด2เท่านั้น 1นะครับคือ Bitcoin สามารถพุ่งไปในปี 2022 ถึง 250,000 ดอลลาร์ได้จริง 2 คือไม่สามารถไปถึงได้เท่าไหร่ว่ากันนะครับก็กด 1 กด 2 1 คือไปได้ถึง 250,000 ดอลลาร์ 2 คือไปไม่ได้นะครับอยู่แค่เนี้ย นะครับหรือว่า ไปเท่าไหร่เราว่ากัน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับพอดีเรามีกลุ่มหนึ่งชื่อว่ากลุ่ม Cryptocurrency Community ก็สามารถ เข้ามาให้ความเห็นกันได้นะครับเพราะว่าในกลุ่มนั้นก็เป็น Community อยู่แล้วล่ะ นะครับ กลุ่มนี้นะครับถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้าเนี่ยผมแนะนำว่า ให้ส่ง คำขอนะครับมาทางเพจดีกว่า เพราะเพจอ่ะมันจะอัปเดตนะครับมันจะคอยเตือนผมถ้าช่องทางอื่นผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าบางทีไอ้ URL หรือว่าลิงก์เนี่ยมันมีการอัปเดตแบบรายชั่วโมงเลยนะครับผมก็ต้องหาลิงก์ที่อัปเดตที่สุดให้ฉะนั้นช่องทาง Facebook หรือเพจเนี่ยมันอัปเดตที่สุดแล้ว แต่สำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งและกดปุ่มติดตาม และสุดท้ายนะครับเรามี4ช่องทางด้วยกันคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มโดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับสุดท้ายนี้นะครับเราหวังว่า Bitcoin จะ moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านก็จะ moon และจะปังไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ